สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ มุกก็กำลังตัด vlog อยู่นะคะ กับช่วงของการแข่งขันที่เพิ่งเสร็จไปนะคะ ที่แข่ง final รอบของออสเตรเลียไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ มุกก็กำลังรวบรวม footage ทั้งหมดนะคะ แล้วก็กำลังจะตัด วันนี้ก็เลยจะมา บอกเล่าเลยแล้วกันเนาะระหว่างที่แบบเราตัดไปทำไปนะคะ ว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เรามีการเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะเผื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจเนาะให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่อาจจะอยากแข่งแต่ก็ไม่เคยแข่งนะคะแล้วแบบการแข่งขันเนี่ยเราควรจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ การแข่งนี้นะคะก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะคะ เป็นงานแข่งของสมาคมกาแฟพิเศษออสเตรเลียนะคะ ที่เป็นรอบชิงแชมป์ประเทศนะคะ ชิงชนะเลิศ ซึ่งก็มีหลายๆรายการมากๆค่ะที่ได้มีการแข่งขันในวันนั้นนะคะ ก็จะมีการ รายการแข่งบาริสต้านะคะ มีรายการลาเต้อาร์ตนะคะ มีรายการ Brewers Cup Cup Taster นะคะ แล้วก็มีรายการที่มุกแข่งก็คือรายการ Coffee Good Spirit นะคะสำหรับเวทีออสเตรเลียเนี่ยเขาก็จะมีการไปตามรัฐต่างๆนะคะ แล้วก็ให้คนเนี่ยมาประกวดเพื่อที่จะหาสุดยอดเขาเรียกว่าอะไรคะ top สิบสอง ของรายการนั้นๆ แล้วก็มาประชันกัน ก็สามอาทิตย์ก่อนการแข่งนะคะเพื่อนๆ ปรากฏว่าเมลเบิร์นเนี่ยล็อกดาวน์ไป ห้า วันนะคะ เพราะว่ามีโควิดเคส ซึ่งทำให้ทุกอย่างที่เรา plan ไว้เนี่ยคือกลายเป็นเหมือนแบบ เอ้ย หรือว่าเราจะไม่ได้แข่ง ช่วงล็อกดาวน์เนี่ยมุกก็คือเตรียมเอาไว้เผื่อว่าจะต้องแข่ง ก็เลยมีการแบบลองทำ base drink ต่างๆ คือคอนเซปต์ต่างๆเนี่ยยังมาต่อเนื่องเพียงแต่ว่าเราแค่ไปซ้อมไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในช่วงล็อกดาวน์นะคะ ว่ามันเป็นการถ่ายในสตูดิโอนะคะ แล้วก็มีทีม production ทีมไฟ ทีมกล้อง ทีมที่เป็นของสมาคมกาแฟนะคะ ที่ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ต่างๆ จนเกิดงานแข่งขึ้นมาได้นะคะ ก็ live stream แบบทั่วโลกเลยนะคะ คุณจะดูจากที่ไหนก็ได้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆที่เมืองไทยเนี่ยก็น่าจะได้ดูกันเยอะนะ เพราะว่ามีคนแบบแท็กมุกมาเยอะมากในวันที่แบบแข่งรอบแรก เพราะว่ามันตรงกับ ห้าโมงเย็นเมืองไทยพอดีนะคะ คือมุกแข่งทั้งหมด สอง รอบนะคะ รอบแรกจะเป็นรอบรอบ prelim schedule ของวันแรกเนี่ยนะคะ เดี๋ยวมุกจะขึ้น schedule ให้ดู schedule ของวันแรกเนี่ยมันเขาเริ่มแข่งกันมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ แล้วรายการของมุกเป็นรายการสุดท้าย แล้วก็เป็นคนแข่งคนสุดท้ายด้วยสามทุ่มสี่สิบเวลาเมลเบิร์นมันก็คือประมาณห้าโมงสี่สิบเมืองไทยนะคะมุกนะคะ ก็วันนี้ก็เลยทำ vlog ขึ้นมาเป็นแบบว่าสำหรับในส่วนที่เราได้มีโอกาสถ่ายเก็บไว้ เพราะก็เลย ได้ถ่ายมาบางส่วนนะคะ ในส่วนที่เราเป็นการเตรียมตัว ส่วนในวันที่เข้าไปจริงๆเนี่ยเราไม่สามารถถ่ายอะไรได้เลย เพราะว่ามันเป็นส่วนของการ live stream แล้วก็เป็นส่วนของการจัดการภายในนะคะ ใน vlog นี้เนี่ยก็จะมีแค่ในส่วนของการเตรียมตัวของเรานะคะ ที่เราจะมาบอกเล่าว่าเราเตรียมตัวอะไรบ้าง สิ่งที่คุณจะเห็นต่อไปนี้นะคือ สอง สัปดาห์นะคะ สอง สัปดาห์ก่อนการแข่งจริง ซึ่งมันเป็น สอง สัปดาห์ที่เกิดอะไรขึ้นบ้างไปดูกันค่ะ เอาละค่ะ ก็สำหรับคนที่ได้ดู vlog นี้นะคะ มุกก็อยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่คนที่เป็นแฟนเพจของ MISSMOOK เองก็ตาม แฟนเพจของ Blue Boy เองก็ตามที่มาดู แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook ทุกๆคนนะคะ ที่ให้กำลังใจ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดู live stream แล้วก็ให้กำลังใจทั้งส่ง message ส่งข้อความ คอมเมนต์ใดๆ ไม่มีเวลาตอบเลยนะคะ ในช่วงนั้นเพราะว่ามุกไม่ได้เล่นโซเชียลเลย แล้วก็ อีกคนนึงที่อยากจะขอบคุณนะคะ ก็คงจะเป็นคุณ Blue Boy นะคะ ที่ดูแลช่วยเหลือคั่วกาแฟให้หากาแฟให้ เอ่อทำทุกอย่างเลยนะคะ ทั้ง physically แล้วก็ mentally support นะคะ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณ เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ครอบครัวที่ ที่เข้าใจเราในเวลาที่เราแบบต้องทำอะไรแบบ <laughs> extreme แบบนี้นะคะ ไม่มีเวลาขนาดนี้คือมีเวลาแค่ไปซ้อมไปทำงานกลับมานอนเช้าไปซ้อมทำงานกลับมานอนวนไปแบบนี้ค่ะ ก็ขอบคุณ ครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสมาคมกาแฟพิเศษออสเตรเลียนะคะ เอ เอส ซี เอ ที่จัดกิจกรรมแบบนี้นะคะ ให้เกิดขึ้นทุกๆปี แล้วปีนี้ถึงแม้ว่าโควิดจะเกิดขึ้นเนี่ย เขาก็จัดเป็นแบบ live stream นะคะ เรียกได้ว่าแบบมันดีมากๆ แล้วก็ทำให้คนที่มีฝันทุกคนนะคะ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็ได้showcase กาแฟที่เราอยากจะ present ในวันนั้นนะคะ Coffee Producer ต่างๆ Coffee Farmer ต่างๆ เราได้มีโอกาสพูดถึงกาแฟที่กว่าจะมาเป็นกาแฟ กว่าจะมาเป็น Final Product ตรงนี้ให้เราได้ได้ดื่มได้ชิมกันเนี่ย Hard work มันเยอะมากขนาดไหนในส่วนของการปลูกนะคะ ตั้งแต่ Origin มาในการทำ process กว่าจะมาถึงเรา กว่าจะคั่ว กว่าจะมาถึงเราเนี่ย process มันเยอะมากจริงๆนะคะ ก็สำหรับมุกกาแฟไม่ใช่แค่กาแฟค่ะ กาแฟเป็นเป็นอะไรที่ต่อยอดสำหรับตัวเราได้เยอะมากๆ แล้วก็เป็นความสุขนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจแล้วก็ดูไลฟ์นะคะ ให้กำลังใจติดตามกันในเอ่อ YouTube ใน Facebook นะคะต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนที่มีฝันนะคะ เดินไปให้ถึงฝันนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทุกๆคนอยากทำนะคะ มีโอกาสนะคะ มุกก็จะกลับเมืองไทย เราคงได้เจอกันที่เมืองไทยนะคะ ขอบคุณมากที่ให้กำลังใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ดูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ